เมื่อวันศุกร์ที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2406 วันอันเป็นมงคลยิ่ง ด้วยพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าเสาวภาผ่องศรีได้ประสูติขึ้นภายในพระบรมมหาราชวัง เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินทรมาตา ในยุคสมัยที่การศึกษาของสตรียังอยู่แค่ในพระบรมมหาราชวัง พระองค์เจ้าเสาวภาผ่องศรีจึงทรงได้รับการศึกษาเบื้องต้น ทรงหัดอ่านเขียน เรียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ควบคู่ไปกับการฝึกหัดการเรือน และกิริยามารยาท
ที่จริงสมัยนั้นสตรีในพระบรมราชวังเนี่ยจะไม่ได้รับการศึกษาอย่างเป็นทางการเท่าไหร่นะคะแต่ท่านก็สามารถเรียนภาษาอังกฤษได้ในระดับหนึ่งแล้วก็เขียนอ่านได้
การโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่เสมอ จึงได้ทรงสังเกต เรียนรู้พระราชกรณียกิจ และการบริหารราชการแผ่นดินไปในเวลาเดียวกัน
ในสมัยนั้นเนี่ยท่านก็เป็นสตรีแบบทำงานแล้วก็เลี้ยงลูกในเวลาเดียวกัน คือแทนที่จะอยู่เฉยๆก็สนพระทัยหลายเรื่องเหลือเกิน ตั้งแต่ทรงพระเยาว์นะคะก็เลยถึงได้เป็นคนที่ตามเสด็จได้อย่างใกล้ชิด แล้วก็พระเจ้าอยู่หัวสนพระทัยอะไรท่านก็จะสนพระทัยด้วย
ด้วยพระราชจริยวัตรอันงดงาม และพระสติปัญญาเฉลียวฉลาด เมื่อมีพระชนมายุ 15 พรรษา ทรงได้รับสถาปนาเป็นพระอัครมเหสี มีพระราชโอรสธิดารวม 9 พระองค์ ทรงได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระอัครราชเทวี และสมเด็จพระราชินีในเวลาต่อมา สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถทรงเป็นพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ทรงเป็นพระอัครมเหสี ผู้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจแก่ประเทศชาติ และทรงเป็นพระราชชนนีของพระมหากษัตริย์ไทยถึง2พระองค์ จึงเป็นที่ประจักษ์ชัดว่า ทรงเป็นขัตติยนารีแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์อย่างแท้จริง ในโอกาส 150 ปี วันพระราชสมภพ 1 มกราคม 2557 องค์การการศึกษาและวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก จึงถวายพระเกียรติให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้วยคุณูปการที่ทรงทำประโยชน์ไว้แก่แผ่นดินไทยอย่างอเนกอนันต์